สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tour นะคะ วันนี้เราจะพามาชมสวนของ Flower You Can Eat นะคะ สวนของเราเองค่ะ สวนของเราจะเป็นสวนเล็กๆนะคะ จะปลูกเป็นดอกไม้กินได้อยู่หน้าบ้านค่ะ จะเป็นสวนเล็กๆ แล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัด ส่วนการดูแลสวนนั้นเราจะปลูกพืชแบบปลอดสารพิษค่ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราจะใช้แมลงในการกินแมลงค่ะ อย่างพวกตัวห้ำตัวเบียนค่ะ พวกนี้เขาจะมากำจัดพวกเพลี้ยแป้งค่ะ ซึ่งหลังใช้แมลงนะคะเข้ามาช่วยนะคะ ก็ทำให้สวนของเรานะคะดีขึ้นมากเลยค่ะ และเราก็คิดว่าเป็นวิธีที่โอเคที่สุดแล้วเท่าที่เคยลองมาค่ะ ส่วนพวกหนอนและหอยทากนะคะ เราใช้วิธีในการหยิบออกมาค่ะ ซึ่งโชคดีที่สวนของเรานะคะ เป็นสวนเล็กๆค่ะ ก็เลยทำให้วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็สะดวกที่สุดของเราค่ะ และเราก็ได้เลือกดอกไม้นะคะ ที่เหมาะกับการปลูกกลางแจ้งนะคะ ส่วนดอกไม้ที่ทนร้อนไม่ได้ เราก็จะไว้ในโรงดอกนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ลองเดินชมบรรยากาศในสวนของเราได้ก่อนนะคะ แล้วในคลิปหน้าเราจะพาไปชมในโรงเรือนของเราค่ะ ฝากติดตามพวกเราที่เพจ Facebook Flower You Can Eat นะคะ และครั้งหน้าเราอาจจะมีรูมทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ